ช่วงคนไทยไม่ลืมตัว
พระธาตุดอยคำเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่ของชาวเชียงใหม่ เล่ากันว่าเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุส่วนพระเกศาขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าที่มีอายุเก่าแก่กว่า หนึ่งพันสามร้อย ปี โดยมีหัวใจคือองค์พระบรมธาตุเจ้าที่ถือว่าเป็นที่สุดแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพุทธศาสนิกชน รองลงมาคือหลวงพ่อทันใจ เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นสมัยเชียงแสน พระพักตร์อิ่มเอิบ ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ใครขอพรอะไรแล้วมักสมปรารถนาโดยชาวบ้านมีคติความเชื่อให้อธิษฐานถวายพวงมาลัยล้วน ห้าสิบ พวง เป็นพุทธบูชา สิ่งที่ตั้งไว้ก็จะสมปรารถนาทุกประการ ดอยคำนอกจากจะมีพระธาตุเจดีย์ที่ศักดิ์สิทธิ์แล้ว ยังเป็นที่สถิตของยักษ์คือปู่แสะและย่าแสะ ที่ช่วยกันดูแลรักษาพระเกศธาตุบนดอยคำแห่งนี้ ปู่แสะย่าแสะเป็นยักษ์ถือศีลแปด มีความเคารพในพระพุทธศาสนา สังเกตจากรูปของท่านมีผู้นำผ้าขาวม้ามาคลุมเป็นสัญลักษณ์ว่าท่านถือศีล การบูชาจะนำเอาหมากพลูบุหรี่มาถวาย เล่าว่าท่านทั้งสองคุ้มครองพระบรมสารีริกธาตุ ดูแลขุมสมบัติของเมืองเชียงใหม่ มีผู้นิยมมาขอบารมีท่านในการขับไล่สิ่งไม่ดี จนความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน และโชคลาภต่างๆ หากมีโอกาสมาเชียงใหม่ครั้งหน้า ต้องมาวัดพระธาตุดอยคำ มากราบนมัสการพระบรมธาตุ หลวงพ่อทันใจและปู่ย่าแสะ รับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะ